โจทย์กำหนดว่านะครับวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับมีตัวต้านทานนะครับ 20 โอห์มต่ออยู่ในวงจรดังรูปนะครับ ก็มีรูปให้ด้วยนะครับ เป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเขาบอกว่าถ้าความต่างศักย์ในวงจรเป็นไปตามสมการนี้นะครับ V เท่ากับ2ไซน์แล้วก็ 100 พาย t นะครับ แล้วโจทย์ก็ยังกำหนดต่อไปนะครับว่าเวลาที่1ส่วน200นะครับมีค่ากี่แอมแปร์นะครับ ผมก็จะเอาสมการที่โจทย์ให้มานะครับมาตั้งนะครับ ก็จะได้ว่า V เท่ากับ2ไซน์นะครับ100พาย t ครับ แทนค่าครับ 100 ครับ เหมือนเดิมครับ พายก็คือ 180 ครับ ใส่เข้าไปครับ เวลาครับ1ส่วน200ครับ โจทย์ให้มานะครับ หลังจากนั้นก็ตัดตัวเลขครับ 100 มาตัดกับ 200 นะครับ เหลือ 2 ครับ มาตัดกับ 180 ครับ เหลือ 90 ครับ ก็จะได้ว่า V เท่ากับ2ไซน์90 หลังจากนั้นก็ใช้ในส่วนของตรีโกณมิติเข้ามาช่วยนะครับไซน์90 มีค่าเท่ากับ 1 ครับ ดังนั้น v เท่ากับ 2 นะครับ เราได้ความต่างศักย์มาแล้วนะครับ จาก v เท่ากับ IR ครับ v คือ 2 I คือโจทย์ต้องการหานะครับ R คือ 20 ครับ ก็คือดูในจากรูปนะครับ 20 โอห์ม หลังจากนั้นก็เอา 20 ไปหารครับคำตอบก็คือกระแสก็จะเท่ากับ 0.1 แอมแปร์ครับ